รักก้อนแคบเนี่ยชินิ่งกานของเราโดยมันลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยุมองเธออย่งไม่มีเงินใครแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียวได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดการที่หยุดเวลาด้วยสายต แววกับแสงว่าที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสะดุดว่าตอนที่หยุดมาหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอำให้โลกทั้งใบใหุ้นเชาลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสว่าตอนที่เธอทำหน้างงชีบอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี Tell me what y t u wanna g you w ัต t เ o ่นนี้แอบ a วียแอบมองเธออยู่ใกล้ใกล้ก็สายแล้ว knows going on อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ใครชอบ เท่ไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวั่ไหนหองใจจะหลายคนบนโลกทั้งใบไม่มีแหวนนุมทูงชั่วขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธออย่งไม่มีเงื่อนไขแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นนานๆเดียวได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนตัวทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอด ฉันมันอยู่ในฝันแแทบจะไม่มีเวลาตื่นอยากจะลองหลับกาแต่เธอได้มองกลับมามันครับคลายครับคลายและเธอก็เดินลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยเกิดความทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนตร์นิ่สล m ยด้วยแม้จะยันเล่นคนไม่เคยยันสิ้นจะอยู่ที่ไหนและเล็ดไม่แฮปปีไม่รู้จะหนีือกลับถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งลบแลนมีแค่สอามันที่ในฝันเอาไว้ เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไรหร่เลอัเลาทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชัวขนาดไม่ไมีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีเงืเ่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเลยได้ e อลิเวอรแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลนไปตลอดกาทีายุลาได้